เจริญพร อันนี้ก็เป็น ช่วงสุดท้าย ของการอบรม ก็หวังว่า ครั้งนี้ คงจะได้ ความเข้าใจ และ ละเอียดกันมากขึ้น เท่าที่ สัมผัสดู ดังนั้นการปฏิบัติ ยังต้องดำเนินต่อโยม ถึงเราจะเข้าใจชัดแล้ว ก็ต้องปฏิบัติต่อ นะดังนั้นการปฏิบัติ คิดว่าทุกคนคงปฏิบัติง่ายขึ้น นะ เพราะได้รับวิธีการปฏิบัติแบบธรรมชาติ ปฏิบัติง่ายขึ้นก็คือเราไม่ต้องปฏิบัติ ใช่ไหม เราไม่ต้องปฏิบัติมันจะง่าย แค่รู้อย่างเดียว ปกติเราก็มีรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เรารู้ได้สารพัด ไปรู้เรื่องดีมั่งรู้เรื่องไม่ดีมั่งเรื่องคนนี้คนโน้นมั่งรู้เรื่องคนนั้นมั่ง แต่ไม่เคยรู้เรื่องเรา แต่นี่คือให้เอารู้เนี่ยมารู้เรื่องของเรา ไม่ได้ยากตรงไหนเลย เพราะรู้มีอยู่แล้ว เราก็มีอยู่แล้ว เพียงแค่ปรับมุมมองจากการที่เราไปรู้คนอื่น ไปรู้เรื่องอื่น แต่ปรับมุมมองเอารู้น่ะมารู้เรื่องเรา นะแค่นั้นเองคือการปฏิบัติ ปรับนิดนึง รู้ที่ออกไปข้างนอกนะเอารู้เข้ามาข้างใน และที่รู้แคบๆก็คือรู้เรื่องกาย รู้เรื่องใจ รู้ธรรมชาติของกายที่เคลื่อนไหว และ รู้ธรรมชาติของใจที่เคลื่อนไหว เนี่ย ไม่ยากเลยโยม แค่เอาของที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาใช้ ปรับวิธีการปฏิบัติให้ถูกต้อง ฉะนั้นตลอดเวลาของการปฏิบัติที่ทุกคนปฏิบัติมา เราจะเน้นเรื่องการเพ่ง การเก่ง เมื่อไปเพ่งไปเก่งแล้วจึงทำให้เราไม่เป็นธรรมชาติ เมื่อเราไม่เป็นธรรมชาตินั้น เราจึงไม่เข้าถึงธรรมชาติ นะ ดังนั้นการที่เราจะเข้าถึงธรรมชาติได้ เราก็ต้องเอารู้ให้เป็นธรรมชาติ มันได้เชื่อมกัน เพราะการไปฝืน ไปเก่ง ไปเพ่ง นั้นไม่ใช่ธรรมชาติ แล้วเราจะไปดูธรรมชาติที่ มันมีอยู่ มันก็เลยเข้าไม่ถึงกัน มันเชื่อมกันไม่ได้ นั้นเราต้องการที่จะเชื่อมกับธรรมชาติเราก็ต้องสร้าง รู้เนี่ยให้เป็นธรรมชาติ เพื่อจะเชื่อมกับธรรมชาติที่มันเป็นไปโดยปกติ รู้ก็ต้องรู้เป็นอย่างปกตินั่นน่ะคือรู้ของธรรมชาติ โดยที่ไม่ต้องทำรู้ธรรมชาติเราไม่ต้องทำอยู่แล้ว ใช่ไหมเพราะธรรมชาติก็ทำเองอยู่แล้ว เพียงแค่เราเอารู้เนี่ยที่มีอยู่แล้วเนี่ยไปเชื่อมกับสิ่งที่เขาทำอยู่แล้ว เขาจะได้เรียนรู้กับสิ่งที่ทำอยู่แล้วได้อย่างปกติ นั่นคือการเข้าถึงธรรมชาติ อันนี้คือเคล็ดลับ สำคัญ สำหรับผู้ปฏิบัติต้องคอย ปรับธรรมชาติ ของรู้ อย่าไปฝืน เพราะการฝืนไม่ใช่ธรรมชาติของการปฏิบัติ ความคิดก็เหมือนกันถ้าเราไปความคิดไปแทรกแซงในในรู้มันก็ไม่ใช่ธรรมชาติเนี่ย มันไปเติมต่อ หรือความจำก็เหมือนกันน่ะก็เอาความจำไปสอนธรรมชาติ มันก็ไม่ใช่ เพราะธรรมชาตินั้นเขาไม่ต้องการความจำ ธรรมชาตินั้นเขาไม่ต้องการความคิด แต่ธรรมชาตินั้นเขาต้องการความจริง ในเมื่อธรรมชาติต้องการเรียนรู้ความจริง เราก็ต้องเอาธรรมชาตินี้ แตะอยู่กับความจริง นั่นแหละ ธรรมชาติของธาตุรู้ก็จะเข้าใจความจริง และ เรียนรู้ความจริง จนหายสงสัยความจริง สุดท้ายธรรมชาติของรู้ก็ปล่อยวางความจริง ให้เป็นความจริงไป รู้ก็จึงถอนตัวมาอย่างอิสระ รู้ก็กลายเป็นธรรมชาติสุดท้ายรู้ก็สักแต่ว่ารู้เพราะรู้ก็คือรู้นั่นเองคือธรรมชาติของเขา ดังนั้นการศึกษา กาย ศึกษาใจ เราก็ต้องศึกษาโดยละเอียด ศึกษาให้ชำนาญและการศึกษาไม่ใช่ไปเรียนคิดเอา แค่เรียนรู้เนี่ย เราก็จะละเอียดในการศึกษาเอง ตำรากายตำราใจนี่เนี่ยเป็นตำราที่พระพุทธเจ้าทรงถ่ายทอดมา จนกลายเป็นพระไตรปิฎกเกิดขึ้น นั้นในร่างกายของเราเนี่ยเป็นธรรมทั้งสิ้นเรียกว่าพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ ทั้งรูปธรรมนามธรรมทั้งกุศลอกุศล จิตเจตสิกต่างๆก็อยู่ในกายใจของเราทั้งสิ้น นั้นธรรมะไม่ต้องไปหาที่ตำราโยม อ่านตำราข้างนอกนะ มันก็ได้แค่ความจำ แต่อ่านตำราในกายใจเนี่ยเราจะเข้าถึงความจริง เป็นความจริงที่ไม่ได้มีอยู่ใน ตัวหนังสือ เพราะตัวหนังสือเขาเขียนแค่ให้เรารู้ในรูปเฉย แต่ไม่สามารถจะเขียนให้เราเข้าถึงสภาวะได้ ดังนั้นสภาวะที่เราจะเข้าถึงนั้น มันต้องเข้าด้วยความรู้สึก เอาความรู้สึกไปแตะ สภาวะนั่นน่ะคือความจริงที่ สามารถเข้าถึงได้แต่ความจำที่เกิดจากตำราจากหนังสือมันไม่เข้าถึงสภาวะได้ นั้น เราต้องการเข้าถึงสภาวะ เราต้องการเข้าถึงความรู้สึก เราก็ต้องเอาตัวรู้เนี่ยไปแตะความรู้สึกเพื่อจะได้ซึมซับกับความรู้สึกนั้นๆซึ่งเป็นธรรมชาติ แล้วเราก็จะเข้าถึง จุดหมายปลายทางหาทางออกจากจุดนั้นได้ มันไม่ยากเลยโยม ไม่ได้ยาก ง่ายนิดเดียว อาตมาพูดได้เพราะอาตมาเห็นแล้ว <laughs> จริงๆอย่างนั้นจริงตอนที่ปฏิบัติแทบเป็นแทบตาย คิดแทบเป็นแทบตายเพียรแทบเป็นตายไม่เห็น ไม่ในตอนที่เราเลิกปฏิบัติเนี่ยเราไปแตะมันมันเห็นเลยง่ายแค่นี้ง่ายตรงที่เราแตะเป็น มันวางตรงที่แตะนั่นแหละ จึงรู้ว่าการที่ไปแตะมันวางได้จริง ทุกครั้งที่อาตมาไปแตะ มันตอนจะแตะมันจนทางแล้วพิจารณาเท่าไหร่ก็หาทางออกไม่เจอก็เลย ทอดอะไรตายอยากแล้วแตะไว้เฉยฝากไว้เฉยเอารู้ไว้ฝากไว้เห็นการแสดงของเขา เหมือนเอารู้ไปฝากไว้กับสภาวะสภาวะจะพาไปไหนก็ไปเอาเอารู้ฝากไป มันก็ฝากรู้ไปเรื่อยฝากไปฝากไปสภาวะมันแสดงให้เราเห็นเอง นั่นเราไม่ได้ไปเพ่งเลยแค่เอารู้ไปฝากไว้กับสภาวะ เอารู้ไปฝากกับความรู้สึก ความหมายตรงนี้เข้าใจไหมโยม เอารู้ไปฝาก ไปฝากไว้กับความรู้สึก นั้นเราไม่ได้ไปทำอะไรเลยให้ความรู้สึกมันทำแต่เอารู้ไปฝากไว้ไปไหนไปด้วย มันพาเราไปหมดมันพาเราไปเกิดมันพาเราไปดับรู้จึงเข้าใจว่าไอ้ที่พาไปเนี่ย ไม่มีอะไรสาระแก่นสารก็แค่การแสดง เมื่อเราผู้ดูการแสดง สุดท้ายการแสดงต่างๆเมื่อถึงสุดแล้วการแสดงจบ มันมีความหมายอะไร สภาวะเหมือนกันมันแสดงเสร็จแล้วมันก็จบ ก็มีความหมายอะไรเนี่ย แต่เพราะว่าเราไป คาดหวัง คาดหมายกับสภาวะนั้นว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นว่าต้องเป็นอย่างนี้ สิ่งนั้นก็เลยไม่จบที่จริงนะสภาวะมันจบแล้ว แต่ความคิดที่หลังไม่จบ สัญญาที่หลังไม่จบ มันจึงทำงานต่อไป นั้นสิ่งที่เราหวังที่สุดก็คือ หวังความที่ไม่มีตัวตน คาดหวังในสิ่งที่มันไม่มี แต่สิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยเรากลับไม่พิจารณาดู ซึ่งความเป็นไปของธรรมชาติ นั้นเราจงต้องเอารู้ไปฝากไว้กับอะไรเอารู้ไปฝากไว้กับสภาวะ นะเข้าใจไหมโยม มีรู้เท่าไหร่ไปฝากไว้ให้หมดให้มันพาเราไป แล้วมันจะเบาสบายไปไหนไปด้วย แต่ภาวะมันก็ดิ้นไปไอ้รู้ก็ตามไปด้วย พอรู้ไม่ใช่ของเรามันจะฝากไปไหนก็ไปเกาะไปไหนไปด้วยตามรู้ตามเห็นตามไปด้วย นะเราจะสบาย นะ เข้าใจไหมโยม ฝากนะไม่จะไปเพ่ง <laughs> เอารู้ไปแตะไปไหนไปด้วยไปพ่วงมากับสภาวะ ไม่ต้องกลัวรู้จะเป็นไร พอรู้ไม่เป็นอะไรอยู่แล้วแต่สภาวะนะมันจะเปลี่ยนแปลง ต่างอันต่างจริงรู้ก็ไปสภาวะก็ไปมันเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปต้าน เพราะการไปต้านเป็นการฝืนนะ การบังคับก็คือบังคับในสิ่งที่เป็นไม่ได้ มีใครจะ ถามตอบอีกไหมโยมช่วงสุดท้ายแล้ว เปิดโอกาสให้ ไปถามอีกทีก็ถ้าไม่ถามตอนนี้นะโยมพลาดแล้วนะ ปีหน้าก็มาถามใหม่
กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ อันนี้จะเป็นคำถามจาก กัลยาณมิตรที่เป็นเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏที่ฉะเชิงเทรา
อืม
ฝากเรียนถามพระอาจารย์นะคะ คือปกติอาจารย์ท่านนี้ท่านก็ปฏิบัติทางสายวัดป่ามาประมาณสิบกว่าปี
อืม
ซึ่งตอนที่เขานั่งสมาธิเขาจะเห็นพวกนิมิตต่างๆ แต่ตอนหลังนี้ก็จะจะรู้ว่าเป็นนิมิตที่พาไปเขาก็จะจะไม่ไม่ไม่ไปเพ่งไม่ละตรงนั้นออกไป
อืม
นะคะ
อืม
ทีนี้ตอนหลังก็มาได้มา ดูการสวดมนต์เอาสวดมนต์เป็นสมาธิเลยนะคะ แล้วก็จะ ในการสอนเด็กเขาก็จะก่อนที่จะสอนวิชาเขาสอนทางด้านวิศวะ เขาก็จะให้เด็กนั่งสวดมนต์ทำสมาธิก่อน แล้วตอนหลังมาได้ฟังทางซีดีของพระอาจารย์ช่วงสองสามเดือนนี้เขาก็จะเอา
อืม
ให้เด็กมาพิจารณากายนะคะ
อืม
นี่เขาจะถามตัวของของเขาเองว่า ตอนนี้เขาเห็นอาการเกิดดับมีสติสัมปชัญญะเร็วขึ้น มองเห็นธรรมชาติ ของกายและใจมากขึ้น การปฏิบัติรู้ทัน อย่างต่อเนื่องและเท่าทันเนี่ย ต่อไปนี้เขาจะ ให้เขาดำเนินการยังไงต่อไปอีกเจ้าค่ะพระอาจารย์
ก็ทำตรงนั้นเนี่ย ทำที่เดิมเนี่ย มันจะมากขึ้นเอง ก็รู้กายรู้ใจเนี่ยจนรู้ถึงที่สุดของเขาไม่ต้องไปย้าย หรือไปทำอย่างอื่นทำแบบเดิม
ค่ะ
เพราะว่าการเข้าไปดูกายดูใจหรือว่าแตะตรงเนี้ย มันจะเข้าถึงตัวที่ เบื้องต้น ท่ามกลางที่สุดเอง ด้วยวิธีเดิมอุบายเดิมไม่ต้องทำอะไรแล้ว เพราะการกระทำนะมันจะออกนอกเส้นทางเพราะตัวเนี้ยเขากำลังอยู่ในทางแล้ว
เจ้าค่ะ
เห็นกายใจเห็นเกิดดับมากขึ้น
ค่ะ
ละเอียดมากขึ้น
ค่ะ
ก็ดูตรงที่เดินไม่ต้องย้ายเส้นทาง ดูไปดูไปดูไปมันจะถึงละเอียดถึงที่สุดและก็จะหายสงสัยเอง นะถือว่า
เราจะเข้าใจเองใช่ไหมคะ
ใช่รู้นี่จะเข้าใจมันต้องอยู่กับการวางรู้ให้เป็น
เจ้าค่ะ
นะให้เขาฟังตรงนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะ พัฒนาไปเรื่อย
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ค่ะอันนี้เขาสงสัยว่าอยากว่าในระดับของพระที่พระโสดาบันเนี่ยท่านจะปฏิบัติถึงขั้นไหนยังไงเจ้าค่ะพระอาจารย์อาการของพระโสดาบันอย่างนี้เจ้าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาหรือพระอรหันต์ก็ตามปฏิบัติเหมือนกันหมด เริ่มต้นจากกายเหมือนกัน นั้นมีคนไปถามพระสารีบุตรว่าพระโสดาบันเนี่ย ต้องปฏิบัติอย่างไรถึงจะได้เป็นพระโสดาบัน ท่านตอบว่ายังไงรู้ไหม พิจารณาขันธ์ห้า เพื่อจะได้เป็นพระโสดาบัน และเมื่อเป็นพระโสดาบันแล้วต้องพิจารณาอะไรต่อไปเพื่อจะได้เป็นพระสกทาคามี ท่านก็บอกพิจารณาขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเท่านั้น และท่านก็ถามต่อว่าเมื่อเป็นพระสกทาคามีแล้วจะพิจารณาอะไรที่จะเป็นพระอนาคามี ก็พิจารณาขันธ์ห้าจนได้เป็นพระอนาคามี และเมื่อถึงเป็นพระอนาคามีแล้วพิจารณาอะไรต่อเพื่อจะได้เป็นพระอรหันต์ก็พิจารณาขันธ์ห้าเพื่อจะได้เป็นพระอรหันต์ แล้วเป็นพระอรหันต์แล้วต้องทำอะไรต่อก็พิจารณาขันธ์ห้าไปจนกว่าจะตาย แค่นี้โยม
ให้ละเอียดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปใช่ไหมคะ
ใช่เพราะการพิจารณาโสดา
ค่ะ
สติตะการก็จะละเอียดขึ้นมามันเริ่มต้นจากนี่แหละนี่คือสูตรสำเร็จของการสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคา ต้อง มีสูตรสำเร็จคือขันธ์ห้าเท่านั้น ถึงอรหันต์แล้วก็ต้องพิจารณาขันธ์ห้าไปจนตาย สุดท้ายตราบใดที่มีขันธ์ห้าเนี่ยประมาทไม่ได้เลย ปุถุชนก็ประมาทต่อขันธ์ห้าไม่ได้โสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ก็ประมาทต่อขันธ์ห้าไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้คือขันธ์ห้า แต่ย่อก็คือกายกับใจ แต่เอาสู่วัตมาไปก็คือแตะเบาๆโดยสภาวะเนี่ยมันจะทำให้เข้าถึงและไปได้ไว
เจ้าค่ะ นะคะ และในส่วนตัวของโยมเองก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะที่ได้สอนเกี่ยวกับการ ต่อยอดในการปฏิบัติค่ะและโยมจะไปปฏิบัติต่อให้ บรรลุทางตันเจ้าค่ะ
จะดีนะถึงทางตันเมื่อไหร่ก็มาต้องมาถามแล้วมันออกได้เอง
เจ้าค่ะก เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
พอตันแล้วไม่อยู่แล้วมันทิ้งเลย <laughs> พิจารณาไม่มีอะไรจะเอาแล้วมันทิ้งเลย เพราะที่มันไม่ยอมวางเพราะมันหวังอยู่ ปฏิบัติมันต้องหมดหวังแล้วมันจะไม่เอาแล้วมันจะวางถ้ายังมีความหวังว่าจะวางเมื่อไหร่ก็ยังยังไม่วางหรอก <laughs>
โยมขออนุญาตถาม คือที่ พระอาจารย์บอกว่าแตะคำว่าแตะเนี่ย เหมือนกับคำว่าดูไหมคะดูและมอง
ใช่
อย่างเดียวกัน
จะ ดู กับมองแต่ก็ต้องดูแบบ ไม่ได้สนใจมากมาย
ค่ะ
มองก็มองแบบเหมือนแอบมอง
ค่ะ
หรือว่าชำเลืองเอา
ค่ะ
นั่นแหละดูแบบชำเลือง
ค่ะ
ถ้าดูแบบมองแบบมันเพ่งมันก็เลยจงใจ
ค่ะ ดูเบาๆดู
ชำเลือง ใช่ชำเลืองมองเบาๆ
ค่ะเพราะฉะนั้นแตะกับดูก็เหมือนกันเพราะว่าโยมเนี่ยฝึกหัดมา กับคำกับคำว่ามองคำอะไรมานานค่ะมันก็เลยชินโยมก็เลย
อืม
แตะก็คงจะเหมือนกันละมั้งแต่โยมไม่ไม่กล้าถามแต่ตอนนี้คิดว่าไม่ได้แล้วจะต้องถามเอาให้แน่
มองน่ะมันจงใจ
แต่แต่มองแบบไม่จงใจค่ะโยมไม่ได้จงใจค่ะ
ถ้ามองแบบจงใจได้อยู่ก็คือการชำเลือง
ค่ะ
ชำเลืองแบบเห็นลางๆแต่เห็นอยู่นั่นแหละคือการมองไม่เต็มตา มองแบบชำเลืองเอาแต่เห็นอยู่ ก็คือถ้ามองเต็มๆมันเป็นการเพ่ง การเข้าเอารู้ไปรู้ตรงๆเนี่ย มันเป็นการล็อกการเพ่งโดยถึงรู้อยู่แต่ว่ามันไม่ธรรมชาติ เพราะว่ามันไม่ได้ปล่อย ฉะนั้นเราต้องปล่อยให้เป็นธรรมชาติในการรับรู้ มันจะเบาก็คือเราสัมผัสได้เมื่อแตะแล้วมันเบาน่ะใช่แล้วถ้าแตะแล้วหนักเราก็ปรับปรับให้จนเบา ถอยออกมาถอยออกมาให้มันเบานั่นน่ะคือ ถือว่ามองอย่างถูกต้องหรือว่าแตะอย่างถูกต้อง ไม่ใช่แตะไปจนจนแน่นก็ยังแตะไปอยู่แน่แตะจนเครียดก็ยังแตะอยู่แน่ มันรู้ว่ามันเครียดมันแน่นเราก็ต้องถอยออกมาให้มันเบาเมื่อเบาเมื่อไหร่แสดงว่าใช่แล้วตอนนี้ก็แตะแบบเบาๆไปเรื่อยเลี้ยงไปเรื่อย เหมือนที่มาบอกเอารู้ไปฝาก เอารู้ไปฝากกับสภาวะ คำว่าฝากก็คือไม่ได้ไปจับสภาวะ เนี่ยเอาไปฝากไว้เฉยเนี่ยสภาวะไปไหนก็ไปเอามือไปแตะเฉยเนี่ย สภาวะจะไปไหนก็ไปแค่มือไปแตะ ไม่ได้มือไปกำไว้ไม่ได้ขยำสภาวะ ทำให้เราหนัก
เนี่ย คือคำถามที่สองของโยมก็นี่ค่ะคือคำที่หลวงพ่อตอบเนี่ยค่ะคือ
อืม
คำว่า เอ่อเอารู้ไปฝากเนี่ยค่ะ
อืมอืม
ถ้าเผื่อว่าเอารู้ไปฝากสภาวะ คราวนี้ เท่ากับเราจะเห็นสภาวะตลอด
ใช่
สติเราก็มีตลอด
ใช่
อย่างนี้มันไม่มีทางไปไหนเลยใช่ไหมอย่างเงี้ยมันต้องถึงทางตันแน่
อืม ใช่เอารู้ไปฝาก แล้วเมื่อรู้ไปฝากสภาวะรู้ก็ตามไปตามไปใช่ไหม
มัน มันไม่รอดนะฮะ
ใช่มันไปไหนมันติดอยู่กับมันเนี่ย พอสภาวะพลิกอะไรรู้ก็พลิกไปเรื่อยไม่มีทางรอดเลย สภาวะจะไปทางไหนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไอ้รู้ก็เลี้ยวไปด้วยสภาวะพลิกมันก็พลิกไปด้วย สภาวะเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไปด้วยเพราะมันตามทุกสถานการณ์ ใช่ไหม แต่แตะเบาๆใช่
ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้คือเรียกว่าเอาไปฝาก
ใช่ ไปฝาก
ก็คือแตะมันตลอดเวลา
ใช่ฝากไว้เลยแต่ว่าแตะเบาๆนะ
ค่ะ
พอเราไปฝากมันจะมันจะพอเราไปวางไว้แล้ววางก็คือไปฝากนะไปฝากก็คือวางไว้เลย
อือฮึ
วางรู้ไว้เลย มันจะไปไหนก็ไม่ต้องบังคับแล้วเพราะมันติดกับติดกับสภาวะแล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
สภาวะไปไหนมันก็ไปด้วยมันไปด้วยกันหมด
ค่ะ
ดังนั้นไอ้รู้ตัวเนี้ยมันจะเป็นธรรมชาติเมื่อเรารู้ไปแตะเบาๆโดยที่เราไม่ต้องจงใจรู้ ไม่ต้องมีสัญญาไม่ต้องมีสังขารไป ไปช่วย และไม่ต้องคาดหวังว่าไอ้สภาวะจะพาไปไหน จะจบตรงไหนก็ไม่ต้องหวังมันจะเป็นอะไรก็ไม่หวัง และแต่สภาวะจะเป็นไป เมื่อเห็นว่าและแต่สภาวะจะเป็นไปเนี่ยรู้มันก็รู้ไปตามสิ่งที่มันเป็นไป รู้ก็เลยสบายเออเป็นอะไรก็เป็นด้วยรู้ก็รู้ไปด้วย มันจึงเป็นธรรมชาติสุดท้าย สภาวะก็สักแต่ว่าแสดง รู้ก็สักแต่ว่ารู้ เพราะรู้นั้นไม่ได้เข้าไปในสภาวะเลยแค่ไปฝาก ใช่ไหม แค่ไปฝาก สภาวะเปลี่ยนยังไงรู้ก็ไม่ได้เปลี่ยนเพราะรู้มันรู้อย่างเดียวไม่ได้เป็นสภาวะ สิ่งที่เกิดดับก็คือสภาวะ แต่ภาวะที่เราควรจะเข้าใจและพยายามทำความเข้าใจ ให้ชัดก็คือเรื่องของความรู้สึกของกาย และความรู้สึกของใจในหลักของสติปัฏฐานสี่เท่านั้น กายเวทนาจิตธรรม คือแตะกายก่อน เมื่อกายพาไปก็รู้จนเข้าถึงความเป็นกายแล้วก็ มาเปลี่ยน แต่ที่กายเนี่ยแต่ พัฒนาขึ้นมาจากกายให้เป็นเวทนาที่อยู่ในกาย พัฒนาถึงจิตพัฒนาถึงธรรม ก็อยู่ที่กายเนี่ยถ้าเราไม่มีกายเนี่ยเราจะไม่เห็นเวทนา ไม่มีกายเราก็ไม่เห็นจิตไม่มีกายเราก็ไม่เห็นสภาวะธรรมเรียกกุศลอกุศลนั้นการที่เราจะเรียนรู้กาย ก็เพื่อเรียนรู้ถึงเวทนาด้วย เพราะมันจะผุดขึ้นขณะที่เราแตะกาย จิตก็เหมือนกันมันจะผุดขึ้นขณะที่เราแตะเวทนา ธรรมก็เหมือนกันจะผุดขึ้นขณะที่เราแตะจิต กุศลอกุศล มันอยู่ในนั้นหมดเลย แค่รู้ฝากแล้วทุกอย่างมันไปเอง นะ เข้าใจชัดขึ้นนะ อืม
ก่อนอื่นต้องขอเรียนถามนะคะว่าคำว่าสภาวะนี้ คืออะไรอาจจะเป็นคำถามที่ซื่อๆโง่ๆคืออย่างนี้คืออย่างที่ท่าน
อืม
แนะนำว่าให้ ตั้งมั่นใช่ไหมคะ
อืม
แบบว่าดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วก็ดูใต้ผิวหนัง ว่ามันหมุนเวียนยังไง ก็เมื่อเช้าก็รู้สึกว่าเราดูลมหายใจเข้าออกแล้วเราก็รู้สึกว่าใต้ผิวหนังเนี่ยมันก็ มีความไม่มีความสั่นสะเทือนนะคะมันก็มีการไหลเวียนอันนี้ก็คือสภาวะที่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
อืม ที่อาตมาพูดก็คือสภาวะ หมายถึงความรู้สึกที่เราควรรู้
ที่ควรรู้
สภาวะ มันมีเยอะไปหมดอะไรก็เป็นสภาวะหมด
แล้วแล้วที่เกิดขึ้นที่บอกว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วก็รู้สึกว่ามีมีการไหลเวียนอยู่ใต้ผิวหนังอันนี้คือสภาวะที่เกิดขึ้นหรือเปล่าคะ
ใช่สภาวะคือความรู้สึกที่เราควรเรียนรู้
ค่ะ
รู้สึกอะไรรู้สึกกายรู้สึกใจ
ค่ะ
อะไรที่มันทำให้เกิดความรู้สึกของกายนั่นเป็นสภาวะ
นั่นคือสภาวะความรู้สึกของกายที่เกิดขึ้นก็คือสภาวะ
แต่ไม่ได้ทั้งหมด ความรู้สึกของกายที่เป็นสภาวะที่เราควรจะรู้ก็คือแค่สี่อาการ เย็นร้อนอ่อนแข็ง
ทำไมต้องไปจำกัดอยู่ที่เย็นเย็นร้อนอ่อนแข็งล่ะคะ
เพราะเราต้องการเข้าถึงตัวธาตุสี่
ดินน้ำลมไฟอะไรนั่นเหรอคะ
ใช่
ทีนี้จากอันนี้นี่เราจะเห็นการเกิดดับของสภาวะได้อย่างไรท่านลองยกตัวอย่างสิคะเพราะว่าท่านบอกว่าสภาวะนี่มันก็จะเกิดดับเอง
จะเห็นได้ยังไง ก็ที่โยม
จะรู้ได้ยังไงคะว่ามันเกิดดับ
ที่โยมไปแตะ อะไรก็ตาม
ค่ะ
มันเคยแตะอยู่ได้ตลอดไหมนะ เคยแตะอยู่กับลมได้ตลอดไหม เคยแตะอยู่กับความร้อนความเย็นได้ตลอดไหมล่ะ นั่นที่มันเดี๋ยวมันเย็นเดี๋ยวมันร้อนน่ะมันเกิดดับอยู่แล้วนั่นคือลักษณะของการเปลี่ยนแปลง ไอ้เกิดดับก็คือสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมอ่อนแข็งมันก็ไม่ได้อ่อนตลอดไม่ได้แข็งตลอดมันเปลี่ยนแปลง เพราะนั้นความเปลี่ยนแปลงของเย็นร้อนแข็งมันไม่เคยคงสภาพ การที่เราไปแตะเพื่อเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาของธาตุทั้งสี่ซึ่งมีความแปรปรวน นั่นคือลักษณะของสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงคือเกิดดับ
จะเป็นเหมือนกับว่าเรามันไม่ได้ ไม่ได้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ อย่าง ก็อย่างอย่างอย่างที่ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกใช่ไหมคะอันนี้มันก็เป็นไปโดยอัตโนมัติแต่ว่าการสั่นสะเทือนนี่มัน
อืม
ที่ว่าอยู่ใต้ผิวหนังที่มันรู้สึกมันไหลเวียน มันไม่ได้ก็ไม่เห็นการเกิดไม่เห็นการดับนี่คะ
ก็มันสภาพที่มันสะเทือนแล้วมันสะเทือนแล้วก็หยุดสะเทือนแล้วก็หยุด
อันนี้ก็คือการเกิดดับ
ใช่
ค่ะ
มันคือธรรมชาติทั้งหมดน่ะการที่เราใช้ชีวิต ประจำวันเนี่ยคือการใช้ชีวิตอย่างธรรมชาติ และแต่ละวันเราทำอะไรบ้างนะเคลื่อนไหวร่างกายยังไงบ้าง เดินมั่ง นั่งมั่งยืนมั่งนอนมั่ง ขณะที่เราเปลี่ยนอิริยาบถน่ะมันเคลื่อนแล้ว ถ้าเรายืนอยู่เฉยเนี่ยมันก็ยังเคลื่อนเลยหรือนั่งเฉยๆนอนเฉยๆมันก็ยังเคลื่อน
แล้วอย่างนี้จะนำเราไปสู่การละละทิ้งหรือว่ายึดละการยึดมั่นได้ยังไงฮะเพราะมันก็เกิดดับเกิดดับ
ใช่ ก็ตัวเกิดดับเนี่ยมันจะแสดงให้ธาตุรู้เนี่ยมันเบื่อ ไม่ใช่เราเบื่อธาตุรู้ก็จะเบื่อ
เบื่อที่จะรู้
ใช่เบื่อที่จะรู้หรือเบื่อที่จะ นั่นเพราะว่าการแสดงของธาตุสี่ธาตุรู้ก็จะสะสมปัญญาไว้ และธาตุรู้จะเกิดอะไรขึ้น ญาณ ญาณรู้จะเกิดขึ้นก็คือปัญญาญาณ จะเกิดที่ตัวรู้เอง นั่นคือเป้าหมาย เป้าหมายของการเข้าเอารู้ไปเรียนนั่นแหละปัญญาญาณจะเกิดขึ้นเมื่อปัญญาญาณเกิดขึ้นแล้วเขาจะวางเอง รู้แจ้งในการที่เขาเรียนไปเรื่อยๆสะสมข้อมูลไปเรื่อยๆสะสมสะสมสะสมจนข้อมูลนั้นเต็มแล้ว รู้รูปแบบของ ธาตุสี่แล้ว ญาณรู้เกิดขึ้นเขาจะวางรู้วางกายเอง
ว่า ว่ามันเป็นอย่างนี้เอง
ใช่ ถึงดูก็ เท่านั้นไม่ดูก็เท่านั้นถึงไม่ดูก็รู้อยู่ เพราะมันหายสงสัยแล้วก็ไม่ต้องไปไล่ดูไล่รู้อีกแล้ว
คือการที่ท่านบอกว่าให้แตะเบาๆเอ่อให้รู้พา เอ่อให้สภาวะพาพาตัวรู้ไปนะคะ
อืมอืม
อันนี้ก็เหมือนกับว่าเรานี้เป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ใช่ไหมคะ
อืม
ดูเอ่อดูอยู่ว่าเอ๊ะไอ้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องสังเกตขนาดนั้นหรอกไม่ต้องคำว่าอะไร
แต่
ไม่ต้องมีคำว่าแต่ไม่ต้องมีคำว่าจ้อง
ก็คือ
เพราะนั่นคือการเอาสังขารไปแทรกเอาสัญญาไปหมาย มันจะไม่ธรรมชาติแทนที่ตัวรู้จะรับรู้ข้อมูลที่เขาสะสมเรื่อยๆมันต้องค่อยสะสมทีละน้อยละน้อยละน้อยไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นญาณรู้ขึ้นมาเอง
ค่ะ และการที่นั่งสมาธิตอนต้นๆเนี่ยที่บอกว่าจะสะดุ้งอยู่เรื่อยๆนี้อันนี้ก็เป็นการเกิดดับหรือเปล่าคะ ที่พอนั่งนั่งแล้วเดี๋ยวก็เหมือนกับจะตกเก้าอี้หรือว่าเหมือนกับงนเงนไปมาหรือไม่ก็สะดุ้ง
สะดวก ก็เป็นสภาวะเหมือนกัน
เป็นสภาวะอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่สภาวะอย่างหนึ่งเป็นอาการเกิดดับเหมือนกัน
ที่ เป็นการเกิดดับอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่เพราะมันเปลี่ยนสภาพไป
อ๋อ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
แต่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะไป เรียนรู้
ค่ะ
สิ่งที่เราเรียนรู้ก็คือเย็นร้อนนอนแข็งเท่านั้น
เพื่อที่จะให้ไปอยู่กับ
คือ ความรู้สึก
ธาตุทั้งสี่ธาตุ
ให้ไปอยู่กับความรู้สึกของท่านแทน เป้าหมายคือให้ไปอยู่กับความรู้สึกของท่าน
เพราะว่าธาตุทั้งสี่นี้คือเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
มันคือสิ่งที่เราอาศัยทั้งหมดเลย เป็นมหาภูตรูปที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นที่สุด